ครับวันนี้ ก็สวัสดีทุกคน ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับนะอยู่กับผมอีกแล้วครับ มาวินเน่นะคะจะมาเล่นเกมเกมนี้ที่ผมชอบนะคะคือเกม The Battle Cat งานนะ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้อัดนะคะนะ เพราะว่าขี้เกียจอัดนะซึ่งผมก็ไป เล่นมาประมาณ ประมาณเดือนสองเดือนแล้วแหละนะครับนะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะนะ วิธีการเล่นก็แค่ปล่อยแมวไปฆ่าศัตรูตรงข้ามแล้วก็ตีป้อมมันตายแค่นี้แหละครับ เอ็กซ์ พี ผมห้าหมื่นครับนะ อืมโฆษณาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะตัดนะโอเคครับกลับมาแล้ว มาดูกันนะว่าแมวผมนั้นมีเลเวลเท่าไหร่บ้าง ก็ประมาณนี้เลยนะที่ผมเล่นมาประมาณสอง สามเดือน อ่าประมาณนั้น อืมเห็นว่า ช่องอื่นเขาจะชอบใช้แมวตัวนี้นะนะ แมวกิ้งก่านะฮะ ที่ว่าทางการเป็นแมวมังกรเฉยมันเป็นไดโนเสาร์เชียว เออ ก็โดนกิ อันนี้กลายเป็นกระเป๋าตังอะไรผมปลดล็อกอะไรหมดแล้วนะ อืมแมวพิเศษก็จะมีพระเจ้าแมวกบ แมวซูโม่อะไรเยอะเลย นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่ บาฮามุดด้วย แมวมาใส่นี่ว่ายี่ห้อเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย อ่ามานี้นะ super rare ก็ก็มีเยอะนะคะ แมวจูเลียตแมวเครื่องตัดหญ้าแมวไก่ฟ้าพาเออแมวข้าง ความจริงผมอยากจะ ได้แมวแคนแคนนะนะ ถ้าทุกคนรู้จักช่องช่องหนึ่งนะที่เขาชื่อว่า พี่โอ้ยที่เขาชื่อว่าโอเวอร์เอ็กอะนะครับนะคนนั้นแหละ พี่โอเอ็กเขาน่าจะทำอยู่นั่นนะ ใช่ ก็ทำอยู่ตอนนี้น่าจะจบแล้วแหละว่าผมดูดูเยอะมากของพี่เขา พี่เขาโคตรเก่ง นะพี่โอเอ็กไปอย่าไปลืมติดตามเขาด้วยนะ การอูเบอร์ก็จะมีนี้เขานะสี่ตัวนี้ นี่อย่างนี้ นี่ พี่อัพกิจเลยโอเค วันนี้นะคะนะ อืมไปเล่นสักประมาณห้าหกด่านกันกันนะ อืมนี่นะผมก็จะถึงด่านทะเลทูแห่งทูน่า ก็ประมาณนี้เลยนะคะนะ เล่นด่านอะไรดีนะ ขอดูนะว่าจะเล่นด่านอะไรดี อันนี้มีหกด่านเดลี่ พักฤดูร้อนอันนี้ผมก็เกือบจะเล่นจบแล้ว ไปสวรรค์วิโรธอะไรกันเนี่ยใช่ไหมเหรอ สวรรค์ประกาย วินัท เดี๋ยวชื่อด่านอะไร สวรรค์ประกายวิบวับอ๋อ อืมงั้นผมจะอัปเกรดแมวกรรมกรก่อนนะ เอ่อ อันนึงนะครับ เกิดปัญหา เอ้ยอะไรเนี่ย what the fuck โอเค กลับมาแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วนะ ดับเบิลแท็บ เทเบล ต่อยกัน มาเลยเออ นั่นแหละ โอเคลิง โอ้โหลิงสีดำนี่ผมก็เกลียดเลยมันเลือดเยอะนะ ถ้าทุกคนเคยเล่นนะคะนะ ประมาณนี้เลยนะ ยิงนี่ไป เรียกว่าปืนเลยนะ จำชื่อไม่ได้ ใครจำได้บอกด้วยนะครับ ก็จะชื่อปืน เดียวกันนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปืนอะไรนะ จำไม่ได้ละ เอออย่าไปสนเลยครับ ประมาณนี้เลย อะไร อึ๊บ หัวดำไป ตายซะแก เออไม่นะ ไอตัวไอตัวเนี่ยไอที่มันเป็นกองครับทุกคน ถ้ามันตีแล้วมันจะหยุดเวลาทุกตัวเลยโอโนจิงโจ้ดำเกลียดจิงโจ้ดำเลือดเยอะตีแรง แล้วก็ อือหือ โอ้ยคนเกลียดจิงโจ้ดำ เอ่อ เทวทูตสวรรค์คุณช่วยเราอยู่ นะครับ เออ อะไรยังไงก็ทำให้กระเด็นได้ กระเด็นดิ เออจิงโจ้มันเลือดโคตรเยอะนี่มันเลือดอะไรวะเนี่ย <coughs> ช่วงนี้เสียงหัวจะเปลี่ยนนะครับผมเป็นไข้ โทษด้วยนะครับ โอ้ยน้อยลำโพง ตายเออนั่นแหละ ตัวนี้มันเลือดน้อยเขานะแต่มันตีหยุดเวลา ตับถามนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่มี พี่ดูพี่โอวีก็เกิดประโยชน์เนี่ย โอเคนะเราจะไป ด่านต่อไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ด่านสุดท้ายแล้วไหมเนี่ยดูก่อน น่าจะด่านสุดท้ายแล้วนะ เพราะมีหกด่านจริงด้วย บี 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 คิว ส่วนหลังบ้าน ด่านสุดท้าย น่าจะง่ายนะ ง่าย ไหมดูเลือดป้อม ห้าแสนเลยเหรอ เลือดป้อมห้าแสน โอ้ ไอ้ก็เป็นสติ๊กเมนนะทำไมรูปทรงแปลกๆจะไว้คิดว่ากระต่ายบ้านะครับ โอเคไปไป ฆ่ามัน เอ้ย ก็ประมาณนี้เลย อึ๊บ อืม แต่อันนี้เหมือนจะง่ายนะแต่ป้อมเลือดป้อมเยอะจริงๆ อาจจะมีตัวพิเศษโผล่มาได้ถ้าผมตีป้อม เพราะว่าเกมนี้มันต้องมีอะไร ต้องมีอะไรแฝงนั่นไงผมคงว่าว่าแล้ว เอ่ออุ๋ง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  ตัวไม่มีคุณสมบัติ แต่ก็ไม่มีคุณสมบัติจริงๆแหละ เฮ้ยทำไมนุ๊บอะไรอย่างนี้เนี่ย อย่าพูดดีกว่า คงไม่เข้าใจหรอก เพราะว่า อีแจ้งมันรู้ โอ้โหดูดีทุกคนแก๊งหมาเทวดา เฮ้ย นูด ทำไรเนี่ย ผมให้ภาคเล่นนะไม่มีอะไรภาค โอ้ยโนไป ตายแน่ๆเลย ตายเพราะไอ้ตัวหยุดเวลาเนี่ย ไอ้ตัวยิงกอง จะได้ จะรับตีเยอะ เออ ให้อีอุงอุงมันตายเถอะแค่นั้นแหละ ตาย มันมาเรื่อยๆเลยอ่ะ อ่าไงดียังไงดี ทำยังไงดี ทำอย่างไรดีทำอย่างไรดี อ๋อไม่นะทุกคน ลีโอไปหนึ่งรอบไม่ใช่จำได้แล้วมันชื่อว่าปืนลีโอ โอเค โอ้ยโอ้ยมันชุลมุนจริงๆเลย ด่านนี้จะจบไหมเนี่ย ต้องเคลียร์อุ๋งอุ๋งให้ตาย ด่านนี้ก็จบแล้ว อุ๋งมันมาเยอะมากเลยทุกคน เอาละนั่งสมาธิฆ่ามันให้ได้เลือดมันเท่าไหร่ก็ตาม เอาละนั่นแหละ โอเค ต่อไป ตัวกอง โอ้ไม่ เกือบตายละเกือบตายละ โอ้ โอเค โอเคตายแล้ว แค่กระเด็นครั้งเดียวก็ตายแล้วนะ อ๋อไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะ เออ ตายแล้ว โอเคเคลียร์ อู้หู อี เอ็กซ์ พี ได้มาโคตรเยอะ ถ้าเป็นของยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะนะ ดูน้อยนะแต่ของผมว่าเยอะนะ ใครว่าเยอะก็บอก คอมเมนต์ด้วยนะ อ๋อฮะ เยอะจัด วิวัฒนาการก็จะเป็นร่างอย่างนี้เลย เออมันเลยโพไซดอน ผู้ทรงพลัง ร่างที่หนึ่ง โพโพไซดอนผู้โกธา โพไซดอนผู้กล้าหาญโพไซดอนผู้ทรงพลัง ร่างสามน่าจะเท่น่าดูเลยนะ มีลำฟ้าเข้ามาด้วยนะ อืม ถามว่าเท่ไหม เอาจริงว่าใช้ได้เลยนะครับ อืม นั่นแหละในที่สุดมันก็เคลียร์ด่าน ไดรี่ไปแล้ว ด่านนี้ผมก็เคลียร์ได้นะ แต่มันต้องมี unit แมลงอะไรก็ไม่รู้ ด่านนี้ผมก็เคลียร์ได้นะ แต่ มันบันดำมันจะติดตรงที่ ไอ้จิงโจ้นี่แหละ อืม เคลียร์ด่านเลยดี เออคนครับให้ผมเคลียร์ด่านเลยดิ ผมจะได้มีภารกิจหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือภารกิจนี้ แล้วเมื่อกี้ผมเหมือนจะได้ตัวทองมาด้วย เดี๋ยวผมว่าผมเกลือ อยากจะได้สักตัวหนึ่ง ขอเถอะ โอ้โห อืม ก็ อ่า ใช้ได้นะ ขายก็เยอะอยู่นะเนี่ย ตัวนี้ดีไหมครับทุกคน อืม ถ้าดีก็ดีก็บอกเลยนะ แต่ผมก็อยากขายนะ ตัดสินใจ อาจจะดีก็ได้ แต่ผมจะขายกัน โทษทีว่ะ อืม โอเค เออ มีวิธีไหนที่สามารถหาตัวทองได้อีกไหมครับ ช่วยบอกผมหน่อยครับ ตัวแรก โอ้โห ตัวแมวหนึ่งโอ้ย ตัวแรก ขอตัวแรกด้วย ขอตัวแรกด้วยครับนะ ขอตัวแรก อืม อยากจะได้ อยากจะได้เจมิตามะอยู่นะ เนี่ยมิตามะ อยากได้ตัวมิตามะ อืม แคทลี่ก็จะได้นะ แต่สองตัวที่ผมอยากได้คือ เจ้า นี่ เจ้านี่เลยนะ เอ่อ เฮดิสนะ ผู้ลงทัน นี่นะ เฮดิส อยู่นี้ ถ้าคุณคนเห็นนะ มันเป็นตัวแบบ เฮดิสทองทองนะ ถ้าทุกคนได้ดู พี โอ วี เอ็กซ์ เยอะๆนะ ทุกคนจะรู้จักเขา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือ โฟโนนั่นเองนะคะ ก็คือนี่นะ นี่ราชาแห่งเจ้าตาตัวนี้นะคะ แต่จะเป็นร่างสีดำนะ ตัวที่ผมจะได้คือเฮดิสกับโฟโนแค่นี้แหละแล้ว ผมก็จะไม่ต้องการอะไรอีก เออใช่ใช่ใช่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมันจะมีตัวหนึ่งที่โคตรเบียวอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันตัวไหน นี่ผมก็อยากได้ตัวนี้อยู่นะ มันชื่อว่า แมวอะไรวะ มันเป็นแมว ที่เอ๊ะใช่ปะ อะไรเออใช่ทุกคนรัดวอตรัดวอต แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง นะครับนะที่เป็นตัว damage แรงสุด คือ เอ่อ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์มังกี้ บีคีอะไรอย่างนี้ไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว แต่ที่แน่ๆคือ ก็แค่เฮดิสกับโฟโนร่างสีดำ แค่นี้แหละทำให้ผมนั้น ไม่ต้องไม่ต้องการอะไรละ คลิปตอนนี้คลิปก็เริ่มยาวแล้วเราเล่นอีกหนึ่งด่านแล้วกันนะ อืมผมสามารถอัพตัวแมวตัวหนึ่งเต็มได้ จะรับตัวไหนดีนะ ผมอยากจะวิวัฒนาการหนึ่งของแมวตัวนี้ แต่อัพตัวนี้กัน โอเคพี่เหลือสองแสน อัพแมวอะไรล่ะทีนี้ อืม แมวแว เอาไว้ทีหลังแล้วกันโอเค เอาละเพื่อไม่การเสียเวลาเราจะ ไปเล่นด่านนี้แล้วกันนะทะเลแห่งทูน่า ด่านนี้เสร็จ ด่านแล้วก็อีกด่านหนึ่งแล้วผมก็จะปิดคลิปละ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับนะทุกคน โอเค เอาน้องมือตุ่นตัวนี้เลยโคตรผมโคตรเกลียดเลย ตอนที่ผมยังไม่มีเนี่ย ดาตองดองที่ตามหา ชื่อมันอ่านโคตรยากเลยเนี่ยดาต้อง ฮองโอ้วัด เอาจริงๆนะผมว่าผมจะเรียกมันว่าดาตองดองนี่แหละ นะ ดาตองดอง ชื่อมันอ่านโคตรยาก โอเคครับทุกคน เอาเป็นว่า อ่านว่าดาตองดองนี่แหละ โอเคอืม โอโนนะ เป็นซุปเปอร์ ฆ่ามัน เออ และ บินไป โอเค ชนะอยู่ โอเคนะครับ อืม อ่า ตอนนี้กองทัพการในกองทัพผมกำลังมา โอเค ตัวแบบเทพดีๆเลย โอเค อีกจานหนึ่ง เอาละผมเพิ่มให้อีกด่านแล้วกัน เดี๋ยวคลิปอาจจะดูบทสั้นเกินไป ว่าพอแค่นี้แหละ พอละ เออ เออผมว่ามีแววที่จะแพ้ ใช่ คุณฟ้องนี่ครับ ผมมีแววที่จะแพ้ เออ เช็ด อุ้ม ไม่นะ ไม่ ยิงมัน ยิงทำอะไรมันไม่ได้เลยทุกคนมันกระเด็นเลย อ่าผมต้องไปนั่งดูโฆษณาอีกรอบใช่ไหมเนี่ย โอเคก็ได้ พลังแห่งโฆษณา แล้วผมขอตัด อ้าว มันไม่มี เอาละครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน บาย สวัสดีครับ เพราะว่าไม่มีโฆษณาผมดูแล้วผมขี้เกียจ เอาค่ะ บ๊ายบายครับ